ตื้อหนึ่งก็ สวีดันนะครับคนดูมา บึบไปแบบรวดเร็วนะ ผมจะพาทุกคนเข้าถ้ำกันวันนี้ ถ้ำหลังน้ำตกนะคนดูเราจะไปทำ quest ทำเอาอะไรก็ไม่รู้นะแต่ก็ทำไปเถอะนะเพราะว่า เลเวลมันอีกนิดนึงมันจะขึ้นแล้วอ่ะเราก็ต้องหา quest ทำนะอะไรสักอย่างที่อยู่ใกล้มือเราอ่ะอยู่ใกล้มือที่สุดอ่ะ ซึ่ง quest นี้นะมันก็จะอยู่ตรงแผนที่ minimap ดูเอานะเผื่อคนดูอยากมาทำกันนะ ก็ลงรูไปเลยนะไม่ต้องแบบหานะมันไม่มีอะไรให้เอานะคนดูข้างบนนะ ทำการลงไปเลยนะตรงนี้แหละนะโดดลงไปเลยเนี่ยไม่ตายหรอกเพราะมันหลุมไม่ลึกนะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคนดูเราก็ลงไปเลย แล้วเราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะเราก็วิ่งไปต่อ ไปเลยนะเรารับประกันความปลอดภัยนะไม่มีกับดักแน่นอน 100% แต่ว่ามันจะสับสนหน่อยเพราะหนึ่งเลยนะ เราอ่านภาษาจีนไม่ออก ก็พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคนดูมันก็จะเป็นทางลงไปที่แบบรู้สึกว่าจะลึกหน่อยกับคันโยกอันนึง มันจะมีคันโยกนะเราลองติ๊กดูก่อนนะว่าคันโยกมันจะทำอะไร อ๋อมันก็จะมีน้ำอ๋อ มันจะมีระฆังนะคนดูมันจะมีระฆัง ถ้าผมคิดว่ามันน่าจะให้ยิงระฆังแล้วก็ใช้ skill เหมือนเดิมแหละนะ ผมคิดว่านะ ขนาดคิดว่านะคลิปนี้ผมติดนานเลยนะบอกเลยกว่าจะผ่าน ผมก็เลยต้องได้ตัดแล้วตัดอีกด้วยความที่เรามัน ไอคิวมันเตี้ยนะไอคิวมันต่ำเกิน เอาละเราก็ต้องมาทำใหม่นะคนดูโยกปึ๊กเพื่อให้ไอ้นี่มันเปิดแล้วเราก็ใช้ ธนู แห่ง โพสียิงไปแล้วก็กด skill ต่อเลย ปิ้ว แล้วประตูนี้เปิดแล้วเราก็จะสามารถเข้าได้นะซึ่งมันก็ไม่ใช่ประตูอะไรมากเก็บหีบสมบัติเลย ตรงนี้อ๋อมันมีอีกแล้ว มันเยอะจังว่าอ๋อมีระฆังตรงนี้นะ น่าจะต้องได้ไปยิงระฆังแล้วต้องมีประตูอีกแน่นอนนะคนดูผมคิดว่า ก็เอาเป็นว่าตอนนั้นมันมีหอมีกล่องอันนี้เขาเอาไว้ ขยับไอ้ตรงที่ระบายน้ำนะไอ้ ที่ระบายน้ำหัวมังกรเราสามารถ สลับตามที่เราต้องการได้เลยนะคนดูซึ่ง <sighs> เราต้องสลับมาเป็นอันที่ผมสลับนั่นแหละนะเพราะว่าถ้าคนดูสลับผิด มันจะ สับสนแล้วไม่ก็จะผ่าน quest ยากนะ ซึ่งตรงนี้เราก็หมุนไปก็จะเป็นข้างในซึ่งมันก็ไม่มีอะไรนะคนดูเราก็ไม่จำเป็นต้อง ลงไปนะ ทางที่ดีเราก็ต้องมาหมุนอันนี้ใหม่เพื่อให้หัวอันนี้มัน เปลี่ยน เข้าใจ get ปะ ดู get ปะเราต้องเปลี่ยนให้หัวอันนี้มันขยับ เอาง่ายๆคือไอ้ตรงเอาหีบอะมันสูงเว้ย แล้วภารกิจเราก็ต้องเอาหีบสมบัติและหีบสมบัติมันอยู่สูงกระโดดไปไม่ถึงเราก็ต้อง ทำการปล่อยน้ำใส่น้อง เพื่อให้น้ำมันสูงแล้วเราก็จะได้ว่ายน้ำและกระโดดไปเอาได้ นี่เป็นไงเกมเขาทำไอเดียมาละเอียดเลยแต่ผมคิดเยอะเกินไปก็เลยคิดไม่ออก นี่ไงบอกแล้วเลเวลเราใกล้จะขึ้นแล้วมีไหนเก็บได้เก็บนะ ขึ้นยังวะ อันนี้ก็ยิงไปขึ้นแล้วเลเวลขึ้นแล้ว นี่เราก็จะยิงไปเลยนะเพราะว่ามันประตูจะอยู่ในน้ำนะคุณดู ซึ่งเราก็ต้องหามุมดีๆนะเราค่อยเปิดประตูได้นะ โอเคปึ้ง แล้วเนี่ยอีกแล้วเหรอเล่นน้ำอีกแล้วเหรอ อันนี้คืออะไรวะมันขึ้นอะไรวะ อันนี้คือไม่รู้ เอาละ น่าจะได้ว่ายนะน่าจะได้แบบผุดดำนะแต่ว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นนะเพราะว่าเรามีระบบปิดกั้นน้ำนะเราจะไม่ทำกันแบบนั้นนะเพราะว่า เราไม่อยากเล่นมุมน้ำอะแบบรู้สึกว่าในน้ำภาพมันจะแปลกๆนะ ผมก็ทำการปิดน้ำก่อนเลยนะอันดับแรกปุ๊บเพื่อให้น้ำมัน หายตัว มันหายหรือมันเพิ่มวะ ไม่เห็นลดเลยวะ หรือว่ากดผิดวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขยับนี้ใหม่ก่อนแล้วกันขยับให้มันอยู่องศาที่มันดีๆก่อน ไหนลองดิ คันโยก ชึก โอเคอันนี้น้ำลดแล้วนะคุณดู โอเคอันนี้ลดแล้วนะเดี๋ยวมันจะมีหีบสมบัติอีกฝั่งนั้นนะที่ว่าเราไม่สามารถกระโดดเอาได้นะ เราต้องใช้น้ำช่วยนะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้หรอก ผมก็ต้องดำน้ำเปิดกล่องกล่องมันเหลืออีกกี่กล่องวะกล่องมันได้4กล่องแล้วนะ กล่องสมบัติ4กล่องแล้วนะคนดูตอนนี้ทำการโผล่ขึ้นไปเหนือน้ำเพื่อ ขึ้นไปแล้วก็จะมีบันไดตรงนี้นะแล้วก็ขึ้นบันไดเพื่อไปเก็บกล่อง กล่องจะอยู่นั่นแหละขวามือเรานะแล้วก็ทำการ พลิกล็อกไปเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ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  แล้วก็ไปเก็บกล่องได้เลยนะคนดูตรงเนี้ยเก็บปุ๊บมันก็จะเหลือกล่องเดียวก็คือเป็นกล่องไอ้ตรงในประตูนะ ในประตูนั่นแหละ นะ ซึ่งเราขึ้นไปไม่ได้นะคนดู เอ้ผมลืมบอกไปว่ากังหันน้ำฝั่งเนี้ย มันจะมีรากไม้เถาวัลย์พันอยู่ให้เราใช้ธนูไฟยิงนะ มันจะมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะฟันเฟืองน้ำอ่ะอีกอันนึงอ่ะ ให้เราใช้ธนูไฟยิงนะ แต่ถ้าคนดูมาถึงจุดนี้เดี๋ยวคนดูก็เห็นเองแล้วว่าอันฟันเฟืองอันไหนที่มันมีรากไม้พันนะ ก็พยายามกดหูเช็คดูดีๆนะคนดูนะ มันจะได้แบบ คล่องๆหน่อย ซึ่งตอนนี้ผมไปไหนไม่ได้นะ เพราะว่ามันขึ้นไปตรงประตูนั้นไม่ได้นะทำไงก็ไม่ได้ ผมขอตัดไปตอนที่ ปล่อย ปล่อย นี่ไอ้ซ้ายมืออะฟันเฟืองซ้ายมืออะนั่นแหละ ไอ้ตรงนั้นแหละที่ว่ามีเถาวัลย์อะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ปึ้ง ซึ่งนี่มันเป็นประตูเชื่อมนะอันนี้เราก็เปิดไปก่อนเลย เป็นประตูเชื่อมฝั่งนู้นเพื่อให้น้ำมันสามารถระบายเข้ามาในนี้ได้นะ แล้วเราก็จะไปทำการเปิดน้ำเหมือนเดิม เพื่อให้ระดับน้ำมันสูงนะ พอระดับน้ำมันสูงเนี่ยตัวเราก็จะลอยบนน้ำเราก็จะสามารถกระโดดขึ้นได้เว้ย ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะ นี่ไง เขาเรียกว่าแบบ wind walk wind walk นี่กดมาเลยนะ เราก็จะเลื่อนมาไอ้ตรงสุดท้ายเลย เพื่อที่จะปล่อยน้ำ กดไปเลยนะ ผมไม่ต้องรีบร้อนนะ ชึบ ถ้าผมลงคลิปเต็มไปบอกเลยงงกันตาแตกแน่เลยบอกเลย นี่พอเราเปิดน้ำน้ำก็จะท่วมใช่ปะแล้วพอน้ำมันท่วม น้ำมันก็จะไหลไปฝั่งนู้นเพราะว่ามีรูตรงนี้ แล้วจากนั้นตรงนี้มันก็จะขึ้น นี่เห็นปะ ตัวเราลอยบนน้ำเราก็สามารถกระโดดขึ้นตรงนี้ได้นะคนดูแล้วเราก็กระโดดไปเลยนะ นี่ไงเก็บเลย ก็ quest นี้ก็จบแค่นี้แหละไม่มีอะไรก็ bye bye แล้วกัน